ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง WKP Auto วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการกลับมาของตำนานตัวจริง Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบห้า หลังจากหายไปหลายปี Toyota ก็ได้นำรถออฟโรดสุดคลาสสิกกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดัน ฟีเจอร์ล้ำสมัยและ ดี เอ็น เอ ของความลุยที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่รักของใครหลายคนถ้าคุณเป็นสายออฟโรดหรือแค่ชอบรถ SUV ที่มีสไตล์ไม่เหมือนใครคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม งั้นไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรเจ๋งบ้าง ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาค่าตัว ตั้งแต่แรกเห็นการออกแบบของรุ่นนี้ก็ดึงดูดทุกสายตา FJ Cruiser สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ทิ้งลายเซ็นเดิมของตัวเอง มันยังคงสไตล์ย้อนยุคจากรุ่น เอฟ เจ สี่สิบ ในยุค หกสิบ อย่างชัดเจนทั้งไฟหน้าเลดทรงกลมตัวถังทรงเหลี่ยมและกระจังหน้าที่บ่งบอกความเป็นโตโยต้าได้อย่างชัดเจนสิ่งที่ต่างออกไปคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกกับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัวมีทั้งบังโคลนที่ดูกำยำเส้นสายตัวถังที่สูงและสีตัวถังสุดจี๊ดที่ทำให้รถโดดเด่นไม่ซ้ำใคร รุ่นนี้ยังคงมีหลังคาสีขาวเป็นตัวเลือกด้วย เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์จากรุ่นดั้งเดิม ทางด้านท้ายรถประตูท้ายแบบเปิดด้านข้างและยางอะไหล่ที่ติดอยู่ด้านหลังก็กลับมาเช่นกัน ทั้งเท่และใช้งานได้จริงระยะใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด นิ้ว และองศาการไต่เนินหรือถลายลงก็ถูกออกแบบให้เหมาะกับการลุยทุกสภาพเส้นทางอย่างแท้จริง คันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อวิ่งห้าง แต่มันเกิดมาเพื่อลุย ส่วนขุมพลังใต้ฝากระโปรงโตโยต้ามีให้เลือก สอง แบบรุ่นพื้นฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ฟุต ส่วนคนที่ชอบแรงขึ้นก็มีเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังถึง สามร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แต่ก็ยังมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้เลือกสำหรับสายลุยตัวจริงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อยพร้อมด้วยระบบบล็อกดิฟล็อกเฟืองท้ายระบบช่วยไต่ทางชันและโหมดการขับขี่ในสภาพพื้นผิวต่างๆถือได้ว่าเป็นรถที่พร้อมลุยแบบสุดทาง แต่ FJ Cruiser ไม่ได้มีดีแค่เรื่องลุยอย่างเดียว ด้านการขับขี่บนถนนปกติก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ช่วงล่างให้ความนุ่มนวลน่าแปลกใจพวงมาลัยตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิม แม้มันจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้าโค้ง แต่สำหรับรถออฟโรดทรงเหลี่ยมแบบนี้ มันให้ประสบการณ์ขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวงได้ดีอย่างคาดไม่ถึง ถ้าเลือกเครื่อง วี หก ก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นทั้งตอนเร่งแซงหรือลากพ่วง โดยสามารถลากจูงได้สูงสุดประมาณ ห้าพัน ปอนด์ ภายในห้องโดยสารโตโยต้าผสมผสานความดิบกับความสบายได้อย่างลงตัว FJ Cruiser สองพันยี่สิบห้า ใช้วัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานเช่นพื้นยางกันลื่นเบาะที่นั่งกันน้ำเหมาะสำหรับการลุยโคลนหรือไปเที่ยวทะเล แต่ขณะเดียวกันก็มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของ Toyota หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมดแต่ยังคงสไตล์เรโทรไว้อย่างมีเอกลักษณ์ พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน ประตูหลังยังคงเปิดแบบย้อนศรเหมือนเดิม และเบาะแถวสองนั่งได้สบายมากขึ้น แม้จะเป็นผู้ใหญ่พื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้งานได้ดี โดยเฉพาะเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่กว้างขวางเหมาะกับของใช้สำหรับแคมปิ้งหรือเดินทางไกล เรื่องความปลอดภัยก็ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองรอบคัน ซึ่งช่วยมากเวลาเข้าเส้นทางแคบหรือทางชัน ส่วนราคานั้นรุ่นเริ่มต้นของ FJ Cruiser สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท ราวๆ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับ Ford Bronco และ Jeep Wrangler รุ่นเครื่อง วี หก และระบบออฟโรดขั้นสูงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านบาท และรุ่นท็อปสุด Trail Pro จะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาท ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความทนความเท่และความแตกต่างก็บอกเลยว่าคุ้มค่า สรุปแล้ว Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบห้า เป็นการกลับมาที่คุ้มค่าการรอคอย มันยังคงความสนุกความบึกบึนและความไม่ซ้ำใครที่เคยมีไว้ได้อย่างครบถ้วน พร้อมเสริมด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายยุคใหม่ สำหรับใครที่เบื่อรถ เอส ยู วี หน้าตาเหมือนกันหมดในตลาดตอนนี้ คันนี้คือทางเลือกที่แตกต่างอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา ที่นี่คือ WKP Auto แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า